เมนูวันนี้จะมาทำแกงส้มกุ้งกับผักบุ้ง กุ้งก็เอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องแกงตำเองเผ็ดตามชอบ ผักบุ้งก็เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆ ทีนี้ก็น้ำใส่กระทะพอประมาณ น้ำเดือดก็ใส่เครื่องแกงละลายลงไปได้เลย กะปิก็ตำรวมใส่เครื่องแกงไปแล้วนะคะ น้ำเดือดอีกรอบก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลย ต่อไปก็ใส่กุ้ง ไม่ต้องไปคนมาก ปรุงด้วยเกลือ รสดี แล้วก็น้ำตาล ชูรส น้ำปลา เมื่อผักบุ้งใกล้สุกเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเลย ขั้นตอนนี้นะชิมดูปรุงให้ได้ตามชอบเลย นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทานข้าวกันเลย สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตาม จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ